POPLABTH เวอร์ชันพิเศษ
ครับ
เย่
นะครับ ขอบคุณน้องๆที่แวะมานะเชียร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เพิ่งคุยกันไปไม่นานทั้งทั้งสองมวลเลยทั้งพี่เมฆแล้วก็ TananTana
ใช่สองอะไรนะครับสองมวน
สองมวน
มวลมวลมวล ผมผมมองเป็นมวลเพราะมันมัน
มวน แปลก
มันเป็นความรู้สึกที่ที่มามารวมกันแล้วเป็นเพลงออกมาไ
ๆอ่า
อ่
ง
อ๋อผมมองเป็นมวลอื่นครับ
า
เราอะ
พีคปะเนี่ย
ก็ก็จริงๆร่วมงานกันมาสักพักละ ก็คือพี่เมฆก็คือช่วยเป็น produce อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ช่วยพาไปงานไปนั่นไปนี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีไอเดียยังไงก่อนเพลงนี้ มันเริ่มยังไง มันเริ่มจากคิดว่าเราจะ collab กับใครสักคนไหมหรือว่าเริ่มจากคอนเซ็ปต์เพลงก่อน
มันเริ่มมาจากหลายอย่างมากเลยค่ะเออของอ่ะฝั่งฝั่งเอิร์ธอะเอิร์ธรู้สึกว่าเราอยากมีเพลง
อืม
collab แล้วถ้าเกิดว่า เริ่มเริ่มมีคนมาชวน collab อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเพลงแรกที่ collab ของ TananTana ต้องเป็นพี่เมฆเท่านั้น
อืม
อ่า
อืม
ก็คือยังไม่เคย collab กับใครมาก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วมีคนชวนคนอื่นชวน
ใช่
แต่จะไป co กับคนอื่นก่อนก่อน พี่เมฆก็จะยังไงยังไง
คือจริงๆเหมือนแบบเคยคุยกับพี่เมฆไว้ก่อนหน้านั้นนานแล้วแล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นสักที
อ่าอ่าอ่า อืม
คือแบบติดเอาไว้ติดไว้ก่อนแล้วติดไว้ก่อนจนแบบว่าเฮ้ยมันจะจะได้ทำแล้วหรอหรือยังไงแล้วก็เลยแบบทำกับพี่เมฆก่อนเพราะว่ามันติดกันไว้นานละอะไรเงี้
อืม
อ่า
ยค่ะ
ใช่
ยังไงพี่เมฆพอน้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมี collab กับเรานะหรือหรือก่อนหน้านั้นคุยกันไว้ยังไง
คือจริงๆตอนแรกอ่ะไม่ได้ไม่ได้วางแผนกันอย่างนี้ครับ
อ่า
มันมันเกิดแค่วันเดียวในร้านกาแฟ
ใช่ใช่
ร้านหนึ่ง
คือ
ก็ วันนั้นจำไม่ได้เรามาทำอะไรกันนะ
อยู่เออเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ปล่อยเพลงใหม่แล้วก็ไปหาพี่เมฆแล้วก็เอา
อันนี้แหละค่ะ
อ๋อแวะมาหากัน
เพลงมา
เพลงก่อนหน้านี้เพลงก่อนหน้านี้
แวะ ใช่
เอาเพลงมาไล่ดูว่าหลังจากนี้จะทำเพลงแนวไหนดี
ใช่
อ่
ประมาณนั้น
จะไปยังไงกันต่อ
า
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ประมาณ
ทีนี้ระหว่างที่กินกาแฟอะไรเงี้ยครับ น้องเอมเหมือนเอาเพลงเขาเรียกเพลงอะไรนะ
เพลงในสต็อก
เพลงเพลงความลับเพลงอะไรสักอย่างอ่ะมันมันจะมีชื่อโฟลเดอร์เป็นแบบ
ใช่ประมาณ
อ่าอ่า
เขตห่วงห้ามค่ะ
อ๋อเขตหวงห้าม
โอเคห่วงห้าม
ไม่ยอมให้ใครฟังเพลงพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่คือผมเป็น produce นะครับก็ใช้ความ
<laughs> ใช้อำนาจใช้อำนาจ
เผด็จการอะไรบางอย่างแบบเฮ้ยหวงห้ามเหรอคุณ ไม่ได้
เราต้องอยากรู้
ก็มานั่งฟังมีเพลงดีๆเยอะมากครับ
ครับครับ
จนมาเจอเพลงนี้ เป็นรู้สึกเป็น verse
ใช่
อืม
มีแค่ verse
ค่ะเป็น verse
เป็น verse มาก่อนอืม
verse หนึ่งสองแล้วเราจริงๆแล้วเราตอนที่เราบอกว่าเราจะ collab กับพี่เมฆอะเราอยากได้เพลงที่แบบ
อืม
หนึ่งคือได้ประสานกัน
อืม
สองคือรู้สึกว่าต้องเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาละ
อืม
ใช่ แล้วพี่เมฆก็อ้าวนี่ไงเพลงนี้ไง
คือผมฟังแล้วผมโหคมมากประโยคขึ้นคมแล้วก็เมโลดี้เพราะมากแต่ไม่มี hook ครับ
จริงๆแล้ว
จริงๆไม่มีเพลงไหนมีแบบอ่าสมมุติแบบเพลงเขตห่วงห้ามมัน
ปัญหา
เพลงนี้มีท่อน verse อีกเพลงหนึ่งมีเสี้ยวของฮุกอะไรแบบดูแบบ
ใช่
กระจัดกระจายกระจัดกระจายปกติอยู่แล้วแหละการทำเพลงมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับห้องคล้ายๆเขตห่วงห้ามห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ย
แต่
อ่า
ครับ
จริงๆมันเป็นความลับค่ะว่าเพลงเนี้ยท่อนนั้นน่ะมันคือท่อนฮุกของน้องเอมค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆเพลงที่ส่งส่งให้พี่เมฆ
อ๋อเออจริงด้วยว่ะ
เอ็มเอ็มรู้สึกว่าเนี่ยแหละ hook แล้วแต่ส่งให้พี่เมฆพี่เมฆมันเป็น
เออ
verse ที่ดีมาก เอ็มก็โอเคค่ะ ก็อันเนี้ย hook มาแล้ว
อืม
แล้วยังไงแล้วเราเราต่อสู้ไหมกับ
ก็นิดนึงค่ะช่วงแรก
<laughs>
คือจริงๆแล้วเอมอ่ะเขาเป็นคนแต่งเพลงหลายๆเพลงมันจะมาจากคอนเซปต์ซึ่งเมโลดี้เขาอ่ะจะเป็นคนแต่งเมโลดี้ค่อนข้างเรียบค่ะ
อืมอืม
จะแบบนิ่งๆเนี่ยนึงก็คือ hook ของเพลงนี้เอ้ยก็คือเมโลดี้
อืม
verse ของเพลงนี้ที่ได้ยิน
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วเขาก็แล้วพี่เมย์ก็ให้
ฮุกแล้ว
ใช่ก็ให้โจทย์ไปแต่งต่อกันเอิร์ธเอ็มก็เถียงกันแบบว่าก็ค่อยๆพยายามจะปรับมีหลายๆครั้งมากเลยที่แบบเอาอันนี้ไปไว้ตรงนี้ไหมเอ็มเอ็มก็แต่ว่าท่อนนี้ของเอ็มมัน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 แต่ว่าท่อนนี้ของเอ็มมันมันไปอยู่ตรงนั้นเหรอ
เพลงนี้ตอนพยายามจะแต่งต่อค่ะยากมากเพราะว่าหวงเพลง
ค่ะ อืมอืม
ด้วยความที่เราขึ้นมาแล้วท่อนหนึ่งอ่ะ
อืม
มันจะมีท่อนต่อไปมันต้องแบบ match กันเข้ามาก
อืม
อืม
ๆเวลาแต่งแบบบางทีได้แล้วแต่มันยังไม่โอเค เราก็รู้สึกแบบ
อืม
มันก็พอไปได้แหละ แต่มันจะทำให้ท่อนแรกของเราอ่ะ มันแย่ลงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบหวงหวงมาก
แล้วจริงๆเราตั้งใจจะแต่งเพลงที่โรแมนติกค่ะเพลงที่แบบรู้สึกอบอุ่นถูกอบกอด
อืม
เออแต่งเนื้อหวานมาปุ๊บเอมอี
<laughs>
เอมแบบเอ้ยจักรจี้ไม่เอาเนื้อนี้ไม่เอาเนื้อนั้นก็ไม่เอานั่นแหละค่ะ
แล้วพี่เมฆเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ผมก็ให้การบ้านเข้าไปครับ ยังไงก็แต่งฮุกให้ได้แล้วกันนะ <laughs> ทวงทุกวันครับ
อืม อืม
ทวง แล้วเขาก็ส่งมาประมาณ
ที่ถึงพี่เมฆน่าจะประมาณสิบกว่าเวอร์ชันแต่ว่าที่อยู่กับพวกหนูน่าจะเกินสามสิบไป
สิบกว่าเวอร์ชันครับผมก็แบบ
อ่าครับไม่
ได้ค่ะ
ผมก็แบบเฮ้ย
ที่แบบ
มันจะมี มันจะมีหลายแบบ น้องเอิร์ธเขาจะเป็นคนที่มีความดิสนีย์อยู่ในตัวสูงครับ มีความแบบบาร์บี้มาก
อ่าอ่า
บางเพลงมันแบบบาร์บี้มาก เหมือนช่วงนั้นเขาอินงานเต้นรำในคืนพระจันทร์แล้วมันจะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เมโลดี้มันจะดูอลังการ ดูแบบเต้นรำดูหมุน
ใช่
แล้วมันดูพอน้องเอิร์ธแต่งมามันดูบาร์บี้
อืม
ซะส่วนมากครับ
พี่เมย์บอกอันนี้บาร์บี้อันนี้เจ้าหญิงดิสนีย์อันนี้บาร์บี้อันนี้ดิสนีย์อันนี้แล้วหนูโดนตีกลับจนหนูท้อ <laughs> ตอนแรกพวกหนูนั่งแบบนั่งมานั่งจ่องรวมกันแล้วอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้านแล้วก็แบบท้ออะทำไงดีกับเพลงนี้นะ
อืม
มันควรจะเป็นท่อนไหนกันแน่นะแล้วก็
อืม
แล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ
วิจริงๆต้องบอกก่อนว่าเกือบท้อกันจนแบบเฮ้ยหรือว่าอันนี้มันคือฮุกจริงๆไหม
ใช่ใช่
กลับมาที่จุดเริ่มต้น
ใช่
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 ค่ะ
ซึ่งน้องเองก็
แล้วผมก็แบบไม่ไม่ใช่
แล้วทำยังไงเราเราเราได้คุกกันตอนไหนยังไง
อยู่ดีๆ พี่เมย์ก็ out of nowhere ไม่ได้คุยอะไรกันก็ก็คือส่งแล้วโดนตีกลับ
อ่าก็คือ
มันไม่รู้เขาโกรธผมด้วยหรือเปล่าครับเขาไม่ตอบผมไม่อะไรเลยมาประมาณกี่วันครับ
กันมา เวอร์ชันแรก
มันมีแหละ
วันวันวันก่อนหน้านั้นค่ะแล้วคือเหมือนเช้านั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคใส่
เออโอเค
ครึ่งครึ่งเช้าแรกอ่ะหนูก็ตีกันตีกันมาหนูส่งมาเอ็มไม่เอาอันนี้เอ็ม
ร้าย
เออเออ
มาเอิร์ธไม่เอา
มันต้องหาตรงกลางอ่ะอืมอืม
ใช่ก็คือหนูสองคนก็ตีกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะเถียงกันมาถึงประมาณช่วงเกือบเกือบบ่าย
อืม ครับ
แล้วอยู่ดีๆพี่เมฆก็ส่งไฟล์ลึกลับมาในไลน์กลุ่ม
อืม
เป็นแบบเป็นเหมือนอัดเสียงในไลน์อะค่ะ
อืม
ไม่มีชื่อไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นเป็นเมโลดี้โยนมาเปล่าๆ
ตุ้มลงมา
ตู้มเปิดมาเป็นเสียงพี่เมฆกำลังขับรถอยู่ค่ะแบบมีเสียง แล้วก็ตอกแตกตอกแตกตอกแตกแล้วก็เป็นเมโลดี้
กำลังจะเลี้ยวรถด้วย
คือ <laughs> คือผมอะเวลาโทรหาทุกคนมัน มีเวลาน้อยครับผมก็จะทำงงทำงานเวลาโทรหาทุกคนได้คือเวลาขับรถครับ
เออ เออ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 
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเมโลดี้เอ่อ ดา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 เมโลดี้ท่อนฮุกนี่แหละมา
อืม
แล้วก็ไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นพวกหนูก็แบบ
อืมก็เขาขับรถอยู่เขาจะพิมพ์ยังไงเล่า
อะไรอ่ะ หนูก็เลยจากจากความที่ท้อกันอยู่กับเมโลดี้ประมาณดับที่สามสิบกว่าๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอ๋ออันนี้คือเมโลดี้พี่เมฆแต่งมาให้ใช่ไหม
อืม
อืม
ไปลองยัดเนื้อใส่กัน
อืม
ก็ตบตีกันเนื้อกันอยู่นานมากค่ะอันนี้ก็หนูก็โดนตีกลับเยอะมากเพราะหนูอยากให้มันเป็นเพลงอบอุ่นโรแมนติกเอ็มก็แบบครอบครัว ครอบครัว
<laughs>
เพลงโรแมนติก
อะยังไงแก้ตัวดิ
คือ
ค่ะก็อบอุ่น จ <clears throat> ริงๆเพลงนี้เอ็มก็พยายามแบบให้มันโรแมนติกขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังไม่หวานจ๋อยขนาดนั้นนะคะ
อืมอืมอืม
ก็มีแบบพยายามให้มันแบบ อบอุ่นและโรแมนติกยัง
ใช่
อืม
ตรงกลางกันอยู่ค่ะ
อ่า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 ก็คือหาตรงกลาง
ใช่ค่ะ แล้วจริงๆเหมือนแบบว่า verse และ pre มันเล่าเรื่องมาเยอะมากแหละมันเล่าเรื่องมาแบบว่าถ้าไม่เป็นไรนะเธอเกิดอะไรขึ้นก็ตามวันนี้ฉันจะอยู่กับเธอฉันจะจับมือเธอผ่านคืนนี้ไปหรือหมายถึงว่าผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปได้
อืม
แล้วเราก็ hook เราจะไปยังไงดีนะแล้วเอมก็บอกว่าเช้าใช่ไหมเอมได้ไอเดียว่าเช้าวันถัดมา
ใช่
อืม
เออก็เลยบอกว่าโอเคงั้น ถ้ามันเป็นแบบความรักที่น่ารักมากๆหรือว่ามันเป็นคนที่แบบคนคนที่อยู่ตรงเนี้ยจะเป็นครอบครัวหรือเป็นใครก็ตามอ่ะ ไม่เป็นไรนะฉันจะลืมตาเธอลืมตาขึ้นมาเธอก็จะเจอฉัน ที่ say good morning กับเธอคนแรกแล้วก็จะยิ้มให้เธอในตอนเช้าอะไรเงี้ย
เออก็น่ารักดี
ใช่ก็คือยังอยู่ตรงนี้แล้วเอ็มก็ไปตีความเพิ่มว่าเนี่ยคือเอ็มเขาอยากได้ธีมที่ว่าผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาด้วยกันแล้ว มาถึงในช่วงที่เธอ happy แล้วฉันก็จะยังอยู่ตรงนี้กับเธอต่อไปอะไร
อืม
อืม
เงี้ยค่ะเหมือนแบบจับมือผ่านสิ่งนี้ไปด้วยกัน
อืม
ใช่ พอเราแต่ง verse นี้เอ๊ะแต่ง hook นี้เสร็จส่งไปให้พี่เมฆพี่เมฆตอบว่าอะไรเอ็ม
ตอบว่าอะไรคะ
พูดได้เหรอ
เป็นเป็นคำที่พวกเราตกใจมาก
ตกใจตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจคือพี่เมฆรับสายเออไม่ใช่ส่งไฟล์ไปปุ๊บพี่เมฆโทรมา
เตรียมตูดนะ
ได้
<laughs> คำแรก
ไม่ใช่ฮัลโหล
<laughs>
คำนั้นก็คือ
เอาที่มัน ออกอากาศได้สิแปลแปลให้มันออกอากาศได้
อ๋อเออโห
โอ้
ยากเลย
มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมั้งไม่นะ
อ่ะพูดออกมา เดี๋ยวเราไปตุ๊ดตามไม่เป็นไรมัน
<laughs> ผมบอกว่า
record อยู่แล้ว
คือคือผมอะไม่เคยพูดคำหยาบกับน้องเอิร์ธน้องเอมเลยครับ
อ๋อ
ใช่มี
ครับครับ
ผม
นานๆแบบหลุด
ใช่ใช่
ผมโทร
มาบ้างหรือว่าแบบเวลาได้ยินในวงที่มีพี่ๆ
อืม
อ่าคุย
ที่เขาคุย
คน
กับเพื่อนคุย
กันเองอ่ามัน
อื่นๆ
กับเพื่อนสนิท
ก็ปกติ
ใช่
สนิท
ของ
มีหลายๆ
คุยกับ
ผู้ชาย
ใช่
สนิทกับคนในวงมันก็
คน
เออเออ
ปกติ
ใช่
เออแต่คุยกับน้อง
ผมตะโกนเชี่ยน้องเอิร์ธ
ใช่
มาแบบสุดเสียงอ่ะไม่พีกอ่ะเชี่ย
อะไงต่ออธิบายอ่ะ
เชี่ยเสร็จ
คือคือผมรู้สึกว่าโหเมโลดี้มันเพราะแล้วมันมันแบบเนื้อมันค่อนข้างน่ารักมากอะครับ
อืม
ฟังแล้วประทับใจมากแบบเชี่ยน้องเอิร์ธโคตรดีเลยอะไรผมวิ่งอยู่ด้วยครับตอนนั้น
อ้าว
ใช่ใช่
อืม
พวกหนูก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วพี่เมฆแบบเมโลดี้นี่ดีมากเลยพวกหนูก็ตอบไปว่า
อ๋อ
เมโลดี้ที่พี่เมฆส่งมาค่ะ
<laughs> ผม
เขาลืมเองหรือเปล่า
ผมลืมครับ
ใช่
พี่เมฆไม่มีความทรงจำว่าพี่เมฆส่งเมโลดี้มาเลย
เขา
เออ
ใช่
ใช่ผมผมเหมือน
คุณแค่นึกอะไรบางอย่างออก
ใช่เวลาขับรถเวลาอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดดูในโทรศัพท์ผมมันจะมีคลังเมโลดี้เป็นพันเมโลดี้เลยครับ
ครับ อ่าก็อัดไว้เนาะเวลาเวลาเรานึกออกก็เป็นปกติ
ใช่ ใช่ ตอนนั้นคงรู้สึกว่าแค่น่าจะเหมาะกับTananTana
โอเค อืม
ใช่ครับ
แล้วชื่อเพลงมาทีหลังป่ะหรือว่ายังไง
มาก่อนเลยค่ะ
เขาล็อกธีมมาแล้ว
ล็อกค่ะ
อ๋อเขาล็อกมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พอล็อกมง
ล็อกวงแต่ต้นเลย
ใช่ค่ะ
แต่ต้นค่ะ
ต้องชื่อเพลงนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันมาพร้อมกับ verse ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อ่าก็คือตั้งแต่แรกชื่อไฟล์คือชื่อนั้นด้วยป่ะ
เอ่อ
ใช่
ชื่อแรกจริงๆคือ Sunset แต่ว่า
อ่า
มาเปลี่ยนเป็น WellDoneToday ค่ะตอนตอนที่คอนเซปต์แบบลงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะเหมือนกับ
อืม อืม
polish มาแล้วแล้วเหลือคอนเซปต์จริง
อืม แล้วเสียงตอบรับดีด้วยพอ launch แล้ว
อะไรนะคะ
เสียงตอบรับ
อ๋อใช่ค่ะก็มีคนชอบเยอะอยู่ค่ะเป็นเพลงที่แบบน่ารัก
คอนเซปต์ เอ็ม วี บ้างทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้
ๆอ่า
มาจากใคร
จริงๆแล้วไม่ใช่ตอนแรกมันยังไม่ได้เป็นแบบ เอ็ม วี ขนาดนั้นค่ะก็คือปกติแล้วเราก็จะไปเอ่อหาคุณทันที่เป็นคนวาดปกในอัลบั้มนี้ทั้งหมดของเรา
อ่า
แล้วเราก็จะบอก feel เพลงส่ง demo บอกเนื้อหาไปให้เขา
อ๋อที่แรกไม่ได้ทำไม่ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นกราฟิกขนาดนี้
ใช่ก็คือเหมือนให้เขาวาดปกทุกเพลงค่ะว่าแบบเพลงนี้เป็น
อืม
feel นี้นะ feel นี้แต่ว่าเหมือนด้วยความเพลงนี้เราแก้กับเขาจนเรารู้สึกผิดต่อคนวาดมากๆแล้วค่ะ
อืม
<laughs> คือว่ามันมันน่ารักทุก draft ที่เขาวาดมาเลยแต่ตอนแรกเป็นแบบอยากได้ความคริสต์มาสค่ะอยากได้ความเตาผิงค่ะอยากได้ความอบอุ่นอยากได้ความครอบครัวแต่ว่า
อืม อืม อืมเหมือนเติมไปเรื่อยๆเติมไป
ใช่
ใช่
เรื่อยๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เหมือนเขาทำมาตอนแรกก็เป็นแบบว่า
มันผิดที่เขาหรือเรานะ
คือเหมือนเหมือนจริงๆแล้วเราอะเราเห็นภาพตรงกันอยู่ประมาณนึง
อ่าอ่า
แต่เราไม่ได้เห็นเป็นแบบภาพ final ว่าตรงไหนอะไรวางยังไงแต่เราได้ mood
อ่า get get บางทีมันต้องเห็นเห็นสักอย่างก่อนนะเออโอเค
ใช่ เราได้โทนสีกับ mood ที่เราอะเห็นชัดเจนแต่ว่าเหมือนส่งไปแล้วเขาตอนแรกเขาว่ามันเป็นคริสต์มาสตอนกลางวัน
ครับ อืม
อ่ะเป็นโทนสีตอนกลางวันแล้ว
อืม
อืม
ก็มีแบบมีมีสีโทนสว่างขึ้นพื้นหลังสีขาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเอ็มก็แบบไม่นะเพลงนี้มันต้องเป็นตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่รู้สึกว่าอันนั้นมันน่ารักแต่มันมันยังไม่อบอุ่น
ใช่ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เท่า
มันจะมีความสว่างเยอะหน่อยมันน่ารักทุก draft เลยค่ะ
อืม
จนหนูไปได้ไอเดียหนึ่งมาว่านี่ไง เราแบบว่าช็อกโกแลตร้อนไหม
อ่า
เราเป็นช็อกโกแลตร้อนที่แบบว่าเป็นความอบอุ่นที่แบบกลับบ้านมาจากตอนที่ข้างนอกหนาวข้างนอกแบบว่าหิมะตก
เออ อืม อืม
เข้ามาผิงไฟแล้วมีช็อกโกแลตร้อนสักถ้วยหนึ่ง
อืม
อืมเออดีเลย
อ่าใช่ค่ะก็พอได้ธีมนี้เข้าไปเขาก็จัดองค์ประกอบมาน่ารักมาก
อืม
น่ารักจนแบบ
ใช่ จริงๆผมว่ามันผิดที่ผมด้วยแหละครับ
อ้าว
คือช่วงช่วงที่แบบว่าเขาแก้ไปแก้กันมาผมไปช่วงทัวร์เยอะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ๋อไม่ว่างไม่ว่าง
ๆไปทัวร์เยอะๆไม่ว่างมาดูแล้วพอมาดูอีกทีก็ไม่ผ่านนะ
อืม
<laughs> แล้วเขาก็แก้กันไปประมาณสาม draft สอง draft กว่าๆไปแก้ไปเรื่อยๆ
สุดท้ายน่าจะจบอยู่ที่เกือบเกือบสิบได้นะคะ
สิบเบอร์อืม
ใช่ค่ะเขาก็ล่างล่างล่างมาจนแบบเยอะมากใช่
แต่มันสวยทุก draft นะครับแต่รู้สึกว่า mood and tone มัน
ดี
ยังคนละแบบกับเพลงอะไร
ใช่
อืมก็เลยก็เลยมาทำเป็นเป็นอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะ
พอดีให้เขาทำแบบว่าที่มันขยับได้ แล้วคราวนี้เขาทำแบบ
อืม
element เยอะ ก็เลยเอามาตัดเป็น เอ็ม วี ได้ค่ะ
ก็คือทั้งหมดนั้นมาจากภาพภาพเดียวค่ะมาจากโปสเตอร์ที่ขยับได้หนึ่งภาพ
อืม
แล้วก็ถ่าย pan ซ้าย pan ขวาซูมหน้าซูมหลังเข้าออกฝีมือน้องเอมค่ะเป็นคนตัด เอ็ม วี นี้สวยงามมาก
เหลือเชื่อเลยครับ
ใช่เราก็นึกว่าเป็นภาพแบบนั้น
จริงๆคือรูปเดียวรูปแนวยาวค่ะแล้วเราก็
อ๋อเราอยู่เอามาทำมูฟมัน
ใช่ค่ะมาตัดตัดตัดเล็ก
อาจ้างได้หรือเปล่านะ
ๆยังกำลัง
มีคนต่อคิวอยู่ค่ะ
คือตอนคือตอนผมเห็นอะผมแบบ
ผมนึกว่าแบบ
นี่ นี่ไปเปลืองตังค์ที่ไหนเองเนี่ยแบบอีกแล้วเหรอ
เออ คิดเหมือนผมเลยคิดเหมือนผมเลยคิดเหมือนผมเลย
ใช้เงิน คือผมเป็นสายแบบว่าโอเคน้องเอิร์ธเราจะต้องประหยัดกันนะเราหั่นตรงนี้นะเราพยายามไม่ใช้เงินอย่าง
เออเออ
ใช่
เออ
นี้นะ
ใช่
เออเออเออ
แล้วเราแล้วพอผมเห็นแล้วผมแบบเอาตังค์ไปใช้อะไรอีก
จะโดนดุแล้วจะ
<laughs> เกือบบ่นแล้วเกือบบ่นแล้วครับ
เดี๋ยวละ
ก็พอบอกน้องเอ็มทำผมแบบอุ้ยน้องเอ็มทำเท่าไหร่อ่ะ
เก่งมาก
ไม่พี่เมฆพี่เมฆทักมาว่าน้องเอมเรารู้จักกันช้าไป
ผมทำมาหลายเพลงแล้วครับ
เออหมดเงินไปเยอะแล้วครับ
ไม่งั้นผมแบบว่าซูมช็อตนี้เออแบบ
สู้
ได้
ไม่แต่มันเป็น feeling อ่ะแล้วเราเราเราอินมาตั้งกับเขามาตั้งแต่ต้นต่อให้คนอื่นตัดก็จะไม่ได้เหมือนอย่างที่เอมตัด
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับใช่
ก็จะเห็นบางเพลงที่แบบว่าเพลงเนี่ยอันนี้ดูแบบว่ามูดแปลกๆหน่อยลงช้านิดนึงคนตัดไม่มี
อืม
feel ค่ะ
ใช้ feel
เรายังไงเราเรายังไงตอนที่ตัดเราเราเรา
ใช้ feeling ทำงานค่ะ
วางวาง วางวางวางมันก่อนไหมหรือว่าไม่หมายความว่าวางไว้ก่อนไหมว่าฉันจะ
อ๋อ
move อย่างนั้นอย่างนี้นะหรือ
มีค่ะมีนิดหนึ่งแบบท่อนที่เป็นเอ่อดนตรีไม่มีร้องก็ใช้แพนเอา
อืม
ค่อยค่อยๆให้เห็นบรรยากาศเหมือนกับ
อืม
เอ่อช่วงแรกเราค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดแล้วตอนจบเราค่อยให้แบบซูมเห็นว่าทั้งแผ่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
ท่อนร้องใครร้องก็
ก็ซูม
ซูมเอา
ไปไปที่คนนั้น
คนนั้น
ใช่
เออใช่ไหมเรารู้จักกันช้าไป
แต่กำลังฝึกหัดอยู่ค่ะกำลังเพิ่งหัดใช้โปรแกรม
ใช่ เริ่มสนิทกับโปรแกรมแล้วตอนเพลงนี้
เดี๋ยวอีกหน่อยเป็นผู้กำกับแล้วครับ
นี่
เลิกตีกงตีกลองแล้วทำ
เลิกเลิกตี
เออ ทุกวันนี้ก็เป็นผู้กำกับของ TananTana อยู่ค่ะนี่เป็นฝ่ายสติ
<laughs> อ่า
แล้วนี่
ไม่ใช่สติ
เป็นฝ่ายร่างกาย ร่างกายเปล่าๆนะครับแบบเดิน
ก็ คอยเตือนอีกทีหนึ่ง
ใช่
ได้โอเคงั้นฝากผลงานเลยครับผม
ค่ะ เออ
จบเร็วเกิน
เออ
งงไปไม่ถูก
เออ ใช่ค่ะ ไปไม่ถูกค่ะ เออ เออ เอมอะ
ค่ะ ก็ขอฝากวง TananTana ไว้ด้วยนะคะ ตามโซเชียลมีเดียก็ T A N A N T A N A ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ streaming platform ทุกทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify เอ่อ YouTube Music YouTube Joox Tidal ต่างๆ มีทุกช่องทางเลยค่ะ ไปฟังเพลงของ TananTana กันได้นะคะ
อ่ะพี่เมฆครับ
แล้วก็ฝากเมฆสิบอนันต์ด้วยครับ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube เหมือนกันเลยครับ TananTana เหมือนกับ TananTana เลย มี YouTube มี Spotify มีแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทั้งหมดเลย แล้วก็ IG Facebook Page ก็มาติดตามกันได้ครับ M E K S I P P A N U N ครับ แล้วก็ปลายเดือนกำลังปล่อยอัลบั้ม
อ่ะก็มานั่ง
อัลบั้มนี้ละ
มานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ปลายเมษานะ
อัลบั้มแรกปลายเมษาครับ
โอเคแล้วค่อยมานั่ง
ยี่สิบสี่ เมษามั้งครับ
นี่
<laughs> ใช่ไหม ใช่ ถูกต้องครับ
เห็นไหมเขาไปเป็นฝ่ายข้อมูลของวงอื่นแล้ว
เขาเป็นสติของวงเมฆสิบอนันต์แล้วครับ
เพิ่งดูโปสเตอร์
ต่อไปจะมีค่ายแล้วนะ
อ่า
อ่าเอ้ยค่ายอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ค่ายกักกัน เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ได้ขอบคุณมากจริง
ขอบคุณมากครับ
หลังหลังหลังจากนี้จะมีเพลงให้ฟังสองเพลงนะครับนะครับเพลงอะไรบ้างนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
วันนี้ที่เราเราบันทึกเสียงกัน
อ๋อ
เพลง WellDoneToday ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ
อ่าหนึ่งเพลงนะครับไล่เล่นสดกันตรงนี้เลย
แล้วก็ ฮะฮะอะคูสติกที่แรก
นี
นี
นี่่
่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เล่นเทคเดียวด้วยบอกเขาดิ
ที่แรกหรือเปล่าวะ เทคเดียวครับเป็น
เทคสุดท้าย
เทค
ปกติ
ครับ
สุดท้ายเขา
ครับผม edit เก่งอยู่แล้ว
นี่
<laughs> ล้อเล่นครับ
ได้ขอบคุณครับก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอเมฆเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกอัลบั้มเดี๋ยวมานั่งคุยกันว่าแต่ละเพลงเป็นมายังไงนะครับแล้วก็ติดตาม
ครับ ครับ ได้เลยครับ
TananTana ด้วยแล้วก็จะมีซิงเกิลถัดไป
โอเคค่ะ
นะครับรอกันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเย่
ับ
เย้ จริงๆ อยากให้นี่มากค่ะ
อะ
feedback ที่ชอบที่สุดของพี่เมฆ แต่ว่าไม่รู้จะแทรกตรงไหน ไม่เป็นไรค่ะ
feedback ที่ชอบที่สุด
คือ
WellDoneToday ที่พี่เมฆรับสายแล้วบอกว่า ตอนที่ทำ demo เสร็จแล้วก็โทรมาบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรยังไงนะอ่ะเร็ว
เอ้ยได้เหรอ
อ่ะตัดชุบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่เดี๋ยวเราเข้าทีหลังได้ไม่เป็นไรมันรายการเราเองอะไรอ่ะยังไง
เฮ้ย เฮ้ย โอเค เออจูโอเค
อ่ะพี่เมฆยังไงนะครับ
ตอนที่ demo ที่พี่เมฆส่ง แบบว่าพี่เมฆทำเอา demo มาประกอบร่างเสร็จปุ๊บแล้วพี่เมฆโทรมา ได้ยินเสียงพี่เมฆกำลังแบบเปิดเพลงอยู่
ครับ
แล้วแบบ เฮ้ย เพลงนี้โคตรดีเลยอะ เฮ้ย ฟังแล้วอยากแต่งงานเลยอะ หนูรู้สึกว่านี่คือ feedback ที่แบบที่ถูกต้องที่สุดของเพลงนี้แล้วอะ ในทั้งหมดที่ได้ยินมา
เนาะ คือเพลงจริงๆถ้ามันทำที่นำทำหน้าที่ของมันได้สมบูรณ์ที่สุดคือคนรู้สึกไปกับเพลง
ใช่
ซึ่งคุณทำสำเร็จแล้ว
อืม
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เย้ ซึ่งพี่เมฆขอแฟนแต่งงานไปแล้ว
ยังครับยัง
แต่ว่า cover ร้องคู่กับแฟนแล้วน่ารักมาก
ใช่
เป็นเวอร์ชันที่น่ารักที่สุด
ปล่อยยัง
โอ้เกือบลืมไม่ครับผมลงใน
เฮ้ย
ไอจีลงแบบว่าเป็น
ไอจีค่ะ
story ยังไม่ได้อัดจริงจังกันครับ รู้สึกว่าเพลงข้างค้างมากเลยที่แบบอัดกัน อัดเพลงกันเอาไว้แล้วแบบ ไม่ได้ปล่อย เป็นเพลงแบบ
น่ารัก
น่ารักน่ารักลงเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่
ได้
ไม่มีเวลาทำต่อครับ
อ่ะฝากน้องๆทั้งสองวงนี้ด้วยนะครับจะจะเรียกว่าวงอะไรเมฆเป็นศิลปินเดี่ยววง
เย้
TananTana ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จบจริงๆนะจบจริงๆนะ
เย้จบจริง
เย้
เย้
Hey, the sun will set anyway.
Hey,
Today will be just another yesterday when tomorrow comes.
today will be just another And hey, I got something to say to you. Everything is alright to be okay. You will be just fine. WellDoneToday. Let me hold your hand.
Baby, don't be sad.
I'm here for you.
You are not alone. Let me be your home,
I'll be your safe zone.
holding you all through this night. And when
And when you open your eyes,
you
you will see me by your side. Say good morning with a smile. Start the day with you. We'll get through the worries together. 'Cause if we have each other, It's already is a better day. Let me hold your hand.
Baby, don't be sad.
I'm here for you.
You are not alone. Let me be your home.
I'll be your safe zone.
Holding you all through
this night.
And when you open your eyes, you will
see me by your side. Say good morning with a smile. Start new day with you.
With you.
We'll get through the worries together. 'Cause if we have each other, it's already is a better day. Hey, the sun will set anyway. Today will be just another yesterday. When tomorrow comes, well done today. เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เอาแต่เพ้อถ้าจะบอกว่ารักก็กลัวมันมากไป อึดอัดชะมัดนะเธอรู้สึกอย่างฉันหรือเปล่า เธอรู้บ้างไหมฮ่าฮ่าตรงนี้มีคนที่เฝ้าแต่รอ คอยจะบอกคำนั้นให้เธอมาเคียงคู่กัน แต่บอกแค่ฝันดีนะไปก่อนนะเธอ เวลาก็เลยเที่ยงคืนเมื่อน้อยหน้ามองดูพระจันทร์ดวงเดิม จากตรงนี้คงเป็นเพราะเธอบางที วันนี้ฉันดูสดใสสวยงาม เธอควรเข้านอนพรุ่งนี้ ต้องตื่นเช้าจะวอนขอดาวอวยพร ให้ฝันดีคงมีสักคำบางที คนนี้ไม่อยากพูดไป เธอเก็บไว้ทำชิวใช่ไหมแต่คงไม่รู้หรอกแบบปากมันอมอะไรไว้ถึงพูดไม่ได้สักทีจะเป็นแบบนี้คงไม่ดีนะบอกรักทำไมต้องยากนะหรือฉันควรทำเช่นไร ไม่บอกเธอไปมันคงไม่ไหวก็พอจะรู้หรอกแต่แบบว่าถึงเวลาเมื่อไรก็พูดได้แค่ฝันดีนะเธอคนดีอย่างนี้ต้องทำเช่นไร เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เอาแต่แพ้ ถ้าจะบอกว่ารักก็กลัวมันมากไป อึดอัดชะมัดนะเธอรู้สึกอย่างฉันหรือเปล่า เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เฝ้าและรอคอยจะบอกคำนั้นให้เธอมาเคียงคู่กันแต่บอกแค่ฝันดีนะไปก่อนนะเธอ ในยามที่แสงของไฟ ดับลงแล้วคงมีแค่ดาวพราวแพรวจากฟ้าไกลให้รู้ไว้นะว่าใครคนนี้ยังเอาแต่หลงและมา ในยามที่ล้มลงนอนหลับตาฝันที่คิดถึงกันไม่นานอยากรู้ใจเพราะฉันนั้นหวังไปไกลอยากเข้าไปอยู่ใกล้เธอ จะเก็บไว้ทำชิวใช่ไหมแต่คงไม่รู้หรอกแบบปากมันอมอะไรไว้ถึงพูดไม่ได้สักทีจะเป็นแบบนี้คงไม่ดีนะบอกรักทำไมต้องยากนะและฉันควรทำเช่นไร ไม่บอกเธอไปมันคงไม่ไหวก็พอจะรู้หรอกแต่แบบว่าถึงเวลาเมื่อไรก็พูดได้แค่ฝันดีนะเธอคนดีอย่างนี้ต้องทำเช่นไร เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เอาแต่แพ้ถ้าจะบอกว่ารักก็กลัวมันมากไป อึดอัดชะมัดนะเธอรู้สึกอย่างฉันหรือเปล่า เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เฝ้าและรอคอยจะบอกคำนั้นให้เธอเคียงคู่กันแต่บอกแค่ฝันดีนะไปก่อนนะเธอ No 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 เธอรู้บ้างไหม ตรงนี้มีคนที่เฝ้าแต่รอคอยจะบอกว่ารักให้เธอเคียงคู่กัน แต่บอกแค่ฝันดีนะไปก่อนนะเธอ No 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 wow, wow.
อืม